ก็วันนี้นะครับกูไม่มีคลิปจะลงนั่นเองนะครับนะก็วันนี้อย่าตั้งชื่อแบบหน้าปกแบบกดสตรีนนิดหน่อยละกันนะครับวันนี้ก็แบบเรามาอยู่กันในแบบที่มีชื่อว่า ตำรวจจับโจรเอาไม่ใช่ Mad City นั่นเองนะครับโอ้โหหลายๆคนก็คงรู้เลยมั้งก็คงไม่แบบมือแบบขนาดไม่รู้ชื่อ map หรอกเอาจริงๆโหยวันนี้เราอยู่ในเครื่องแบบตำรวจอะไม่ได้เครื่องแบบตำรวจมันยังแบบไม่น่ารักไปนะครับอันนี้ดีกว่า นี่เท่สุดแล้วเครื่องแบบเนี่ยครับท่านผู้ชมคือบอกเลยนะครับนะกูไม่ได้เล่น Mad City มาประมาณ 2,000 ล้านปีได้นะครับนะก็เพิ่งจะกลับมาเล่นนั่นแหละอันนี้คืออะไรเนี่ยซื้อเกาะอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ไม่เอาไร้สาระ ปืนนี่ ถ้าจะไม่ผิดเราซื้อ game pass RPG นะแต่ว่าช่างมันเถอะเฮ้ย FAMAS เฮ้ย FAMAS โอ้โหยว่า M4 น่าจะดีกว่านะไหนลองดูซิ M4 โอ้โหเห็นความแตกต่างไหนดูคนในเซิร์ฟสิโอ้ยตำรวจ4คนโจร ก็เยอะอยู่นะครับนะก็ไม่แตกต่างอะไรจากตำรวจนะครับคือเราจะออกยังไงหนอมันอัปเดตมาใหม่คือกูไม่เคยเล่นอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ กูมีอันนี้นะนี่เรามีนี่ตั้งแต่ patch ไหนไม่รู้นะครับนะ patch สมัยพระเจ้าหำพระเจ้าตากถูกแล้ว แม่งเล่นอยู่ได้นะ ไปเลยเดี๋ยวบินยังไงอะบินยังไงไม่เล่นนานอ๋อ ฐานตำรวจมันย้ายใหม่เหรอเฮ้ยอันนี้ไม่น่าใช่นะครับอันนี้จะเป็นแบบฐานตำรวจเล็กใช่ไหม น่าจะใช่นะนั่นไงตำรวจใหญ่จับโจรโอ้โหโจรในคุกก็เยอะแม่อย่าโดนกูจับซะหมดเลยไม่ไหวแล้วนะเฮ้ยมีคนปล้นเลยมีคนปล้นเลยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไออะไรนะ เขาเรียกว่า อ๋อเขาเรียกว่าอะไรวะนี่ถึงแล้วเว้ยโจรเลยนี่ตำรวจจับแม่งให้หมดเลย จับ ทำไมคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงกูไม่สนแหละเฮ้อมึงจับแล้วมึงยังจะวิ่งได้อีกเนาะสุดๆเลยว่ะเฮ้ยนี่ตอนนี้จับเขาคุยอ๋อนี่ฮีโร่เฮ้ย จับ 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 จับนี่เป็นไงล่ะตำรวจผู้ดูความยุติธรรมมาเร็ว ไปเร็ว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 หาจับหาจับหาจับมันต้องมีคนอยู่ครับมันต้องมีคนอยู่ข้างบน มันมียังวะอะไรอะ ฟ้าชมพูชมพูฟ้าอ๋อ อะไรวะ ไปไปเร็วๆขึ้นขึ้นขึ้นหยุดหยุดหยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดมอบตัวด้วยเปิดมอบตัว โจรบ้าเนี่ยจะมอบตัวให้วะกูอยากจะรู้ไปเร็วไปเร็วอาจจะมีโจรปล้นอยู่เพื่อนมาช่วยเร็ว นี่เป็นไงล่ะมีประสบการณ์ฝึกมาเยอะ นี่ประสบการณ์ฝึกมาเยอะ เฮ้ยมันต้องมีโจรแน่นอนซุ่มยิง มีปะวะโจรอย่านะอย่านะ เฮึบเฮึบใส่รับ เฮึบ เสียเวลากู คือจิกีนะครับกูบอกเลยนะครับแม่งโจรไม่มีเลยนะครับนะแม่งก็มีแหละแต่คือพอตอนเนี้ยครับเราได้ทำการย้ายเซิร์ฟมาครับท่านผู้ชมเปิดตาแล้วมองดูโลก โอ้โหแม่งครับไม่ต้องอะไรนะครับไม่ต้องมองโจรนะครับตำรวจนะครับคนเดียวนะครับแม่งโอ้โหตำรวจคนเดียวแล้วมึงดูต้องสู้โอ้โห คือกูเลือกเซิร์ฟแบบได้ดีสุดๆเลยอะครับท่านผู้ชมโอ้โหตำรวจคนเดียวไม่เป็นไรกูจับหมดอะครับตอนเนี้ยไม่สนแล้วครับใส่เดี่ยวได้หมดอะปืนเนี่ยเก็บตอนนี้เก็บอะไรเก็บไปก่อนฮึมันอัปเดตมาใหม่อะไม่ได้เล่นบ่อยอะนะครับนะมันไม่เล่นเลยดีกว่านะโอ้นี่มีคนมาเป็นตำรวจกับเราแล้ว อะไรอะอะไรวะเนี่ยมันต้องมีคลังปืนนี่ท่านผู้ชมแต่ขอไปดูรังโจรหน่อยดิรังโจรอะปึ๊บปึ๊บชึบอยู่ดีมีสุข รังโจร แม่งเปลี่ยนเยอะป่ะท่านผู้ชมมันเปลี่ยนมาเยอะมากเลยอะหรือว่ากูไม่รู้วะ โหเปลี่ยนโคตรเยอะเลยโอ้ยโอ้ยน้องหมาครับท่านผู้ชมน้องหมาเราเอาหมายังไงหนออีเลือกสีอ๋อ ชื่ออ๋อรู้แหละ อ๋อ ชึบชึบชึบ โอเค มาเลยน้องฟิตจุดจุดจุดไม่บอกละกันนะครับแค่ชื่อน้องฟิตเฉยๆนะน้องฟิตไปเร็วน้องฟิตน้องฟิต เดี๋ยวเราแบบ ให้รถน้องฟิตแป๊บหนึ่งน้องฟิตแหมน้องฟิตกรู นี่ไปเลยน้องฟิตขึ้นมาให้ได้แล้วกันนะยานเนี่ยพ่อซื้อมาประมาณ2.8 ล้านนะครับน้องฟิตนี่น้องฟิตกูไม่รู้ขึ้นมาได้ปะนะน้องฟิต เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปแบบจับโจรนะครับนะซึ่งตอนนี้ตำรวจมีทั้งหมด1คนนะครับเฮ้ยฮีโร่มี2เดี๋ยวจับให้หมดเลยท่านผู้ชมดูนะจากไอ้ตรงนี้สีแดงๆอ่ะมันจะมาตรงนี้ให้หมดเลยอ่ะท่านผู้ชมอย่าดูเลย
A few moments later.
เฮ้ยมาแล้วแหมโจรปล้นนี้ก็สินะไม่รอดแน่เฮ้ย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  นี่ยิงเลเซอร์ ยิงดิเอ้ยหมาเอ้ยหัดกัดมันก็ได้พี่ยิงมันเอ้ยเลเซอร์มันต้องช็อตดิ นี่จับเรียบร้อยได้1คนไปต่อเราต้องจับครับจับผู้ร้าย จับผู้ร้าย ไอ้น้องหมากูไม่ทำอะไรเลยงานไม่เดินหมดแต่เดินเล่น นี่จับหมด น้องหมากัดมัน กัดมันดิ นี่ ไม่รอดไม่รอด เราดักจับดีกว่านะครับนะคือตำรวจ IQ 200อ่ะเราดักจับดีกว่า เดี๋ยวเราจะดักจับนะครับนะ ฮึบเขียนตรงนี้อาจจะมีคนขึ้นมาอีกนะครับนะเราต้องลองมองอย่างนี้ปึ๊บมีไหม น้องฟิตจุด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 เร็วๆน้องฟิตจุดจุดน้องฟิตจุดจุดยังไงดี ตรงนี้ไม่มีนะครับมันต้องมีนะครับเชื่อตำรวจนายพลสักอย่างละกันนะไม่อยากเติม มันต้องมีเชื่อ พ่อเชื่อไหมมันต้องมี แฮะอย่าเห่าเยอะอย่าไม่ได้ยินเสียงหรือว่ามันไม่มาแล้วเราลองเดินไปดูข้างล่างดีกว่าอาจจะกลัวจอมโจรที่โหดที่สุดเอ้า หมดแล้วเหรอ โอ้โหอะไรเนี่ยไม่ทันได้จับเลยครับจับได้แค่คนเดียวสองคนอ่ะโอ้โหไม่ไหวเลยว่ะนี่มันปรับใหม่มาเยอะเลยนะเนี่ยเกมไม่ได้เล่นมาตั้งมา 2,000 ล้านปีอะครับปรับมาอย่างเยอะเลยอะอันนั้นคืออะไรอะเรือโจรสลัดมังกี้ดีลูฟี่ เฮ้ย มันคืออะไรอะเอาเรือหาย อยู่ดีๆเรือก็หายได้อย่างชอบเลยว่ะเอ้ยอันนั้นอะไรนะอะไรอะอะไรประตูอ่ะอ๋อรถไฟกูคิดว่าประตูไหนรถไฟ มันอาจจะปล้นรถไฟกันก็ได้ครับผู้ชม ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไม่มีใครแอบบนเด้อเนี่ยตำรวจผู้ความยุติธรรมมาแล้ว มีไหมมีไหม ไหนไหนพวกตำรวจเอ้ยโอ้โหยโอ้โหย เอ้ย นี่ท่านผู้ชมเราจะมาดักหน้ารถไฟนะดักหน้ารถไฟดักหน้ารถไฟอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยเฮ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 ้ยดักหน้ารถไฟเข้ายังไง เจอกูนะ open open แป๊บ open แป๊บ open the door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  จับคนมีปืนก่อนคนมีปืนคนมีปืนอะไร จับดิจับ จับยากจับจริงจังวะ จับ จับจับดิเอ้ยโน แม่ง ไม่ไหวแล้วจับจับ เอ้ย กูยังชอบเลยว่ะ เกมดีอีสปอร์ต โอ้โหเดินทะลุได้ไงวะเนี่ยเอาทำไมกูเดินบอทะลุวะ เดี๋ยวเอา เรายังไม่ยอมเลิกลานะครับเราจะรีบเสกยานอวกาศที่เร็วที่สุดในจักรวาลกาแล็กซี่มาเวลทางช้างเผือกแอฟริกาตอนใต้นะครับเราจะไปจับมัน ไปเลยลูกพ่อไปเลย มันอยู่ไหนวะเฮ้ยอ๋อนั่นไงกำลังขับรถมันต้องไปสักที่หนึ่งครับเราจะไปจับมันแบบจับให้หมดเลย ตอนนี้ธนาคารไม่มีใครปล้นหายไปไหนแล้ววะ พาสายตานิดเดียวอ๋อวิลเลียน ไม่รอดแน่คนเนี้ย เราจะตามมันไปทำนะ ปึ๊บปึ๊บอ๋อต้องมาลังโจรอ๋อแล้วดักดิดักอย่างเงี้ย ดักเลย มาเด้ฮะ จะหมัดจะมวยก็มาโอ้โหถอยเลยแม่งถอยฉลาดเกินเอาหวัดดีวิลเลียน เฮ้ยเลเซอร์ โอ้ยปวดหัวว่ะแม่งเฮ้ย มาดิ ผิดคนแล้วผิดคนแล้วไอ้น้องผิดคนแล้วไอ้น้อง ขอโทษครับพี่โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้สำหรับนายตำรวจพลเรือเอ้ยไม่ใช่นายตำรวจยศร้อยเอกร้อยโทร้อยตีอะไรก็ว่าไปเถอะนะครับนะก็ต้องขอลาเพียงไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะถ้าอยากให้มีคอนเทนต์ดีๆไม่ใช่คอนเทนต์สินะครับนะขี้เกียจแบบนี้อีกนะครับนะคลิปขี้เกียจเอางี้ดีกว่านะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอใหม่คลิปที่200,098,999นะครับท่านผู้ชมโอ้โหแม่งจะยาวไปไหนวะเนี่ยก็เจอใหม่คลิปต่อไปนะครับไปแล้วบ๊ายบาย